สวัสดีค่ะ เรายังอยู่ในหัวข้อเดิมกันนะคะ คือเรื่องการประเมินภาวะสมองเสื่อมและสภาวะจิตใจค่ะ ในส่วนของการประเมินอย่างที่สองนะคะ คือการประเมินสมองเสื่อมนะคะ วันนี้เราจะมาดูรายละเอียดเพื่อให้เข้าใจเกณฑ์การประเมิน และแบบวัด MMSE และ ที เอ็ม เอส อี กันเพิ่มมากขึ้นนะคะ การประเมินภาวะสมองเสื่อมตามแนวทางศาสตร์ Brooks ของโรงพยาบาล BNH นะคะ คือการประเมินโดยผู้เชี่ยวชาญศูนย์สมอง Brooks หรือ Brooks Counselor นั่นเองค่ะ ในลักษณะของการถามตอบนะคะ จะเป็นการถามตอบตามข้อบ่งชี้ความเสี่ยงสมองเสื่อมและสภาพการทำงานของสมองในด้านต่างๆค่ะ อาทิเช่น การวัดความจำระยะสั้นนะคะ การรับรู้วันเวลาสถานที่ การคำนวณ การแต่งประโยค การนึกคิดคำศัพท์ และการวาดรูปค่ะ MMSE หรือ Mini Mental State Examination นะคะ เป็นแบบประเมินภาวะสมองเสื่อมแบบหนึ่งที่เรามักจะใช้ในการประเมินคนไข้เป็นอันดับแรกค่ะ แบบประเมิน MMSE นะคะ เป็นเครื่องมือที่ใช้เป็นมาตรฐานสากลและแพร่หลายกันทั่วโลกค่ะ ซึ่งแบบที่เราใช้เนี่ยจะเป็นการประเมินเวอร์ชั่นฉบับภาษาไทยที่ปรับปรุงในปี สองพันสอง นะคะ ซึ่งประกอบไปด้วย สิบเอ็ด คำถามทั้งหมด สามสิบ คะแนนค่ะ โดยเป็นการทดสอบการทำงานของสมองในด้านต่างๆทั้งหมด หก ด้านนะคะ ซึ่งได้แก่ค่ะ การรับรู้ การวัดความจำ สมาธิ การคำนวณ วัดความจำระยะสั้นนะคะ แล้วก็วัดการใช้ภาษาค่ะ อย่างภาพที่เราเห็นในสไลด์นี้นะคะ จะเป็น test ตัวจริงของ MMSE เลยนะคะ ที่เราใช้คัดกรองคนไข้นะคะ ซึ่งจะมีทั้งหมด สิบเอ็ด ข้อค่ะ นัทจะขอแยกให้ดูเป็นส่วนๆก่อนเพื่อง่ายต่อความเข้าใจของผู้เรียนทุกท่านนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยเราจะต้องสอบถามชื่อ อายุ วันเดือนปีเกิด และสอบถามระดับการศึกษาของคนไข้ค่ะ เนื่องจากว่าระดับการศึกษาที่แตกต่างกันจะส่งผลต่อจุดตัดคะแนนของคะแนนที่ต่างกันด้วยนะคะ ซึ่งในกรณีที่ผู้ถูกทดสอบเนี่ยไม่ได้เรียนหนังสือ อ่านหนังสือไม่ออกหรือว่าเขียนไม่ได้นะคะ ก็จะข้ามในส่วนของการประเมินข้อ สี่ ข้อ เก้า แล้วก็ข้อ สิบ ไปนะคะ ข้อ หนึ่ง และข้อ สอง เนี่ยจะเป็นการทดสอบการทำงานของสมองในด้าน orientation หรือว่าการรับรู้นะคะ เรามาดูไปพร้อมๆกันทีละข้อเลยนะคะ ข้อ หนึ่ง เนี่ยเป็นการสอบถามการรับรู้วันเวลาปัจจุบันนะคะ ก็คือถามว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่คะ วันนี้เป็นวันอะไร ตรงกับเดือนอะไร ปีพศอะไรคะ ช่วงนี้เป็นฤดูอะไรคะ ถ้าคนไข้ตอบได้นะคะ เราก็ให้ข้อละหนึ่งคะแนนค่ะ ส่วนในข้อสองนะคะ จะสอบถามเกี่ยวกับการรับรู้สถานที่ปัจจุบันค่ะ หากคนไข้นะคะอยู่ที่โรงพยาบาลค่ะ ก็สอบถามที่อยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ ว่าโรงพยาบาลนี้มีชื่ออะไรนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ชั้นที่เท่าไหร่ของตัวอาคารนะคะ โรงพยาบาลอยู่แถวไหนคะ เขตอะไรคะ หากคนไข้ตอบมาเป็นชื่อเขต แขวง หรือว่าชื่อถนน หรือว่าบริเวณใกล้เคียงนะคะ เราก็สามารถให้คะแนนได้หมดเลยค่ะ ตามด้วยถามว่าบริเวณที่เขาอยู่ณตอนนี้นะคะ อยู่ภาคอะไรนะคะ หากการประเมินในครั้งนั้นค่ะ เป็นการประเมินผ่านช่องทางออนไลน์นะคะ ก็ให้สอบถามว่าเขาอยู่ที่ไหนนะตอนนั้นนะคะ สอบถามถึงที่อยู่นะคะ เอ่อ หรือว่าหากยากไปสำหรับผู้สูงอายุบางท่านนะคะ ก็อาจจะให้เขาบอกที่อยู่ของบ้านตัวเองก็ได้นะคะ ซึ่งหากคนไข้ตอบได้เนี่ยก็คือให้ข้อละหนึ่งคะแนนเช่นเดียวกันนะคะ ข้อสามค่ะ เป็นการทำงาน อ่ะ ขอโทษค่ะ เป็นการทดสอบการทำงานของสมองด้าน registration นะคะ หรือว่าการทดสอบความจำนะคะ โดยที่เราจะบอกชื่อของสามอย่างให้คนไข้ฟังก่อนค่ะ โดยที่แล้วก็ให้คนไข้นะคะ พูดทวนตามนะว่าของสามอย่างนี้มีอะไรบ้างค่ะ แล้วก็ให้เขาจำไว้ให้ดีนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยจะกลับมาถามซ้ำอีกครั้งค่ะ เพื่อทดสอบสมองในด้าน recall นั่นเองค่ะ ซึ่งของสามอย่างที่เราจะบอกเขานะคะ ก็คือจะมีคำว่าดอกไม้ แม่น้ำ รถไฟนะคะ จะเห็นได้ว่าหากคนไข้นะคะ เข้ามารับการประเมินกับเราในการ follow up เป็นครั้งที่สองนะคะ เราก็จะให้คนไข้จำเป็นคำว่าต้นไม้ ทะเล รถยนต์แทนค่ะ เพราะว่าป้องกันการที่คนไข้จะสามารถจำคำศัพท์คำเดิมได้นะคะ อ่า ข้อสี่ค่ะ เป็นการทดสอบการทำงานของสมองในด้าน attention ค่ะ ทดสอบสมาธิและการคิดคำนวณค่ะ โดยการให้คนไข้คิดเลขในใจนะคะ โดยเอาเลขหนึ่งร้อยตั้ง ลบออกด้วยเจ็ดไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ให้คนไข้บอกผลลัพธ์ค่ะ หากคนไข้นะคะ สามารถบอกผลลัพธ์ได้ถูกหมดนะคะ ก็ข้ามทำข้อ สี่จุดสอง ไปเลยค่ะ แต่ว่าหากคนไข้นะคะ คิดเลขไม่ได้เลยเนาะ ไม่ถนัดการคิดเลขนะคะ ก็คือสามารถเปลี่ยนเป็นทำข้อ สี่จุดสอง แทนได้ค่ะ ก็คือว่าให้สะกดคำว่ามะนาว จากพยัญชนะตัวสุดท้าย ย้อนกลับมาตัวหน้าค่ะ ก็คือคนไข้ต้องสะกดว่า ว อา น อะ ม อย่างนี้นะคะ ถึงจะถูกนะคะ แล้วก็ให้คะแนนได้ห้าคะแนนเลยค่ะ แต่ซึ่งหากคนไข้นะคะ ท่านไหนที่คิดเลขได้นะคะ ก็ไม่ต้องทำ part นี้นะคะ หลังจากที่เราค่ะให้คนไข้จำคำว่าดอกไม้ แม่น้ำ รถไฟกันไปแล้วนะคะ พอมาถึงข้อห้าเนี่ยก็จะเป็นการทดสอบสมองด้าน recall ค่ะ ก็คือเป็นการทดสอบความจำระยะสั้นว่าคนไข้สามารถจำคำศัพท์สามคำได้ทั้งหมดกี่คำนะคะ ตอบถูกหนึ่งคำได้หนึ่งคะแนนค่ะ ข้อหกนะคะ เป็นการ naming นะคะ เป็นการทดสอบหรือว่าการบอกชื่อสิ่งของที่ได้เห็นนะคะ ก็คือว่าเราจะโชว์สิ่งของให้คนไข้ดูแล้วถามว่าสิ่งนี้คืออะไรนะคะ เช่นเราก็จะโชว์รูปปากกา โชว์ดินสอ โชว์นาฬิกาอะไรต่างๆนะคะ แล้วก็ให้คนไข้ตอบนะคะ ข้อนี้เนี่ยในกรณีที่คนไข้ที่เป็นสมองเสื่อมแล้วนะคะ ก็อาจจะนึกคิดคำไม่ออกเนาะ ก็ถ้าเกิดนึกคิดคำไม่ออกก็ไม่ได้คะแนนไปนะคะถึงแม้ว่าเขาจะบอกว่าของสิ่งนั้นใช้ทำอะไรนะคะ คือเราต้องการให้เขา naming ให้ได้นะคะ อ่า ข้อเจ็ดค่ะ repetition ค่ะ ก็คือเป็นการทวนซ้ำในประโยคที่คนไข้ได้ยินนะคะ เราจะให้คนไข้พูดคำว่าใคร ใคร ขาย ไก่ไข่ จะเห็นได้ว่าเป็นคำว่าไก่ไข่นะคะ เพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยก็คือมักอาจจะพูดผิดเป็นไข่ไก่นะคะ ตรงนี้เนี่ยก็คือถือว่าเป็นการทดสอบสมาธิเลยก็ได้ค่ะ คนไข้นะคะจะต้องพูดให้ถูกเป๊ะๆเลยค่ะ ถึงจะได้หนึ่งคะแนนนะคะ ข้อแปดและข้อเก้าค่ะ เป็นการทดสอบความเข้าใจ ความหมายนะคะ และสามารถทำตามคำสั่งได้หรือไม่ค่ะ ข้อแปดเนี่ยจะเป็นการสั่งสามคำสั่งในคราวเดียวกันนะคะ โดยเราจะเป็นคนบอกคนไข้ค่ะว่า เราจะส่งกระดาษใบนี้ให้คนไข้ แล้วให้คนไข้รับกระดาษด้วยมือขวา หลังจากนั้นพับครึ่งกระดาษ แล้วก็เอาวางไว้ที่โต๊ะค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็มาดูว่าคนไข้เนี่ยสามารถที่จะจำสิ่งที่เราสั่งหรือว่าพูดได้ถูกต้องตามทุกขั้นตอนไหมค่ะ เราก็จะให้คะแนนตามที่คนไข้สามารถทำตามคำสั่งได้ค่ะ ส่วนข้อเก้าค่ะ เป็นการทดสอบการอ่านแล้วก็ให้คนไข้เนี่ยทำตามนะคะ จะให้คนไข้อ่านคำว่าหลับตาแล้วทำตาม โดยจะอ่านออกเสียงหรืออ่านในใจก็ได้ค่ะ แต่หากคนไข้ไม่หลับตา เราก็ไม่ให้คะแนนนะคะ ข้อสิบค่ะ เป็นการทดสอบด้านการใช้ภาษานะคะ โดยจะให้คนไข้เขียนประโยคภาษาไทยที่อ่านแล้วมีความหมายและรู้เรื่องมาหนึ่งประโยคค่ะ ในกรณีที่คนไข้เขียนคำกริยาหรือกรรมนะคะ โดยละประธานไว้ในฐานที่เข้าใจ เราก็จะสามารถให้คะแนนได้ค่ะ แต่หากคนไข้เขียนมาเป็นคำศัพท์ เราจะไม่ให้คะแนนในข้อนี้นะคะ ข้อสิบเอ็ดค่ะ เป็นการทดสอบการดูความสัมพันธ์ระหว่างตากับมือค่ะ โดยให้คนไข้เนี่ยวาดรูปให้เหมือนนะคะ ซึ่งเป็นภาพห้าเหลี่ยมสองอันที่ซ้อนกันอยู่นี้ค่ะ จุดให้คะแนนก็คือคนไข้นะคะจะต้องวาดเหลี่ยมให้ครบทั้งห้ามุมทั้งสองรูปและต้องซ้อนกันค่ะ แค่นี้ก็สามารถให้คะแนนหนึ่งคะแนนได้เลยค่ะ หลังจากที่เราประเมินให้คนไข้ครบทั้ง สิบเอ็ด ข้อแล้วนะคะ เราจะรวมคะแนนมาแล้ว ดูว่าคนไข้เนี่ยได้คะแนนน้อยกว่าจุดตัดหรือเปล่าค่ะ หากคะแนนน้อยกว่าจุดตัดคือสงสัยว่ามีภาวะสมองเสื่อมค่ะ ซึ่งหากคนไข้นะคะจบระดับการศึกษาที่สูงกว่าประถมนะคะ จุดตัดคะแนนจะอยู่ที่ ยี่สิบสอง คะแนนค่ะ ก็คือถ้าคนไข้ได้มากกว่า ยี่สิบสอง คะแนน คนไข้ท่านนั้นก็คือจะไม่มีความเสี่ยงที่จะเป็นสมองเสื่อมนะคะ แต่ว่าหากได้น้อยกว่า ยี่สิบสอง คะแนนก็คือมีความเสี่ยงภาวะสมองเสื่อมค่ะ หากคนไข้ที่มีการรักษาอยู่ที่อื่นอยู่แล้วนะคะ เราจะเราจะให้คำปรึกษาหรือว่าให้คำแนะนำเนี่ย การดูแล เอ่อ การดูแลสมองตามศาสตร์ของบุ๊กนะคะ ก็คือเป็นตามสามหลักการนั่นเองค่ะ ก็คือแล้วก็ใช้แนะนำในส่วนของการใช้ Five Sense ควบคู่ด้วยนะคะ แล้วก็ช่วยบำบัด แล้วก็ช่วย เอ่อ แนะนำในการทานอาหารเสริมพลาสมาโลเจนค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดคนไข้นะคะ ยังไม่เคยได้รับการรักษาที่ไหนเลยเนอะ นอกจากการที่เราให้คำแนะนำแล้วค่ะ เราก็ควรส่งไปพบคุณหมอเฉพาะทางทางด้านระบบประสาทและสมองต่อด้วยนะคะ อย่างที่กล่าวไปข้างต้นนะคะว่าการประเมินภาวะสมองเสื่อมเนี่ยจะมีทั้งแบบประเมิน MMSE และ ที เอ็ม เอส อี นะคะ ที เอ็ม เอส อี เนี่ยก็จะเป็นแบบประเมินคัดกรองผู้สูงอายุนะคะ ที่มีอาการสมองเสื่อมเช่นกันค่ะ แต่ว่า ที เอ็ม เอส อี เนี่ยจะย่อมาจาก Thai Mini Mental State นะคะ ซึ่งจะทดสอบสภาพการทำงานของสมองทั้ง หก ด้าน เหมือนกับ MMSE เลยค่ะ โดยจะมีคะแนนเต็มอยู่ที่ สามสิบ คะแนนนะคะ แต่จะแตกต่างกันตรงจุดตัดคะแนนเล็กน้อยค่ะ หากได้คะแนนน้อยกว่า ยี่สิบสาม คะแนนนะคะ ก็คือจะถือว่ามีความเสี่ยงสมองเสื่อมค่ะ ตามปกติแล้วนะคะ เราจะใช้แบบประเมิน MMSE เป็นหลักค่ะ เราจะใช้ เอ็ม เอ็ม เราจะใช้ ที เอ็ม เอส อี เนี่ยก็ต่อเมื่อในกรณีที่เป็นผู้สูงอายุที่มีอาการสมองเสื่อมแล้ว และใช้เวลามากในการสื่อสารนะคะ เราจึงจะพิจารณาในการใช้ ที เอ็ม เอส อี แทนนะคะ เนื่องจากว่ามันสั้นกว่า ใช้เวลาน้อยกว่า และง่ายกว่าค่ะ ซึ่งเราอาจจะพิจารณาเป็นเคสๆไปนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ ทุกท่านได้มาเรียนรู้และรู้จักเกี่ยวกับการประเมินภาวะสมองเสื่อมกันแล้วนะคะ ซึ่งเราเนี่ยสามารถที่จะใช้แบบประเมินนี้นะคะ ในการคัดกรองคนไข้ได้เบื้องต้นเลยก็ว่าได้ค่ะ ว่าคนไข้เนี่ยมีความเสี่ยงที่จะเป็นภาวะสมองเสื่อมหรือไม่ค่ะ คนไข้บางท่านนะคะ ก็อาจจะไม่รู้ตัวว่าเป็นแล้วนะคะ เราจึงเป็นคนที่ทำให้คนไข้เนี่ยได้รับรู้ และได้ดูแลรักษาอย่างทันท่วงทีค่ะ ซึ่งจุดนี้นะคะเป็นจุดที่ค่อนข้างสำคัญมากเลยนะคะ เพราะว่าหากรู้ตัวช้าเนี่ยอาการก็อาจจะยิ่งทรุดลงไปได้อีกในเวลาอันสั้นนะคะ เราหวังว่าผู้เรียนทุกท่านนะคะ จะได้รับประโยชน์ส่วนนี้นะคะสำหรับเนื้อหานะคะ ต่อไปเนี่ยก็ยังจะเป็นเกี่ยวกับการประเมินคัดกรองภาวะสมองเสื่อมนะคะ โดยจะคัดกรองโรคอัลไซเมอร์ได้ค่ะ มาเจอกันในบทถัดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ